สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงค่ะแอปเปิลค่ะ
สวัสดีค่ะ คุยข่าวบันเทิงค่ะ เบลค่ะ
เจอกับเราสองคนค่ะ วันนี้คุยข่าวบันเทิงตรงกับวันเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายนค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้ค่ะ
อืม
เราก็ขอเริ่มด้วยภาพบรรยากาศเปิดตัวสูตรใหม่สูตรที่ดีที่สุดจากแพดดิกรีค่ะ
ค่ะ
เพื่อให้สุนัขสุขภาพดีเปล่งประกายผ่านขนสวยพิสูจน์ได้ใน หก สัปดาห์ค่ะ ซึ่งทางแพดดิกรีเนี่ยเป็นแบรนด์อาหารสุนัขที่ครองส่วนแบ่งการตลาดของประเทศไทยเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียวเขาจึงได้คิดค้นแล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องให้ได้แพดดิกรีสูตรใหม่สูตรที่ดีที่สุด ผ่านการรับรองทางวิทยาศาสตร์แล้วว่าช่วยให้ผิวหนังของสุนัขเนี่ยชุ่มชื่นสุขภาพดีแล้วก็ขนสวยเงางามขึ้นใน
อืม
หก สัปดาห์ค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะเราก็ได้พบกับขบวนน้องหมาที่ร่วมกันมาเดินขบวนกันอย่างเยอะแยะเลยทีเดียว
ค่ะ อือหือ
แล้วก็ร่วมด้วยสาวแอปทักษะออนที่พาน้องไข่เค็มนะคะเป็นสุนัขของคุณสงกรานต์เนี่ยมาร่วมเดินขบวนด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีเซเลบริตี้เนี่ยอีกหลายคนเลยทีเดียวค่ะ และแน่นอนค่ะ เจอตัวสาวแอปทักษะออนก็เลยต้องขออัปเดตเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าล่าสุดเห็นโพสต์รูปใน
ค่ะ
ไอ จี คู่กับหนุ่มภูผา แล้วก็มีคอมเมนต์ใต้ภาพว่าอยู่กับหนุ่มขี้อ้อน
อือหือ
แล้วก็แท็กไปให้สาวมิ้นท์ชลิดาเนี่ยเอ่อเรียกได้ว่าเป็นการเหมือนกับเชียร์เป็นในๆหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ
อือหือ
แล้วก็ยังมีการโพสต์ข้อความแซวหนุ่มสงกรานต์ว่าทำงานดึกดึกดื่นดื่นจนไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยเอ๊ะจะแซวเรื่องอะไรหรือเปล่าคะสาวแอป
ค่ะ
แล้วก็เรื่องที่จะมีน้องเนี่ยคือแต่งงานกันได้สักพักแล้วแต่ว่ายังไม่มีสักทีเนี่ยมีการปรึกษาคุณหมอบ้างไหมคะอันนี้เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
อืม
ดึกดึกดื่นดื่นก็เลยไม่มีน้องสักที ประชดด้วยเหรอพี่หรือยังไงแซว
อ๋อปนปนกัน
บ่อย
<laughs> ปนปนกันเป็นการสะกิดด้วยในตัว ขำด้วยอ่าประชดนิดหน่อย
เออ
<laughs> ก็นั่นแหละค่ะก็เล่นๆแซวเขาเล่น
แต่คือว่าทางด้านเราเนี่ยพร้อมแล้ว
ๆฮะ
แต่เขามัวทำแต่งานหรือยังไงครับพี่
เขาว่าพร้อม <laughs> แอฟพร้อมบ้างไม่พร้อมบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นผู้หญิงเนี่ยว่าเป็นปกติอะค่ะมันจะมีหลายอารมณ์บางอารมณ์เราก็ต้องแอบกลัวเพราะนึกออกไหมคะผู้ชายก็ก็พูดง่ายอะอยากมีก็มีเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาอีกเก้าเดือนเขาไม่ต้องมาเป็นคนที่แบบอุ้มท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็แต่เขาก็เข้าใจแหละค่ะว่าภาวะอารมณ์หลายๆอย่างว่าอยากมีบ้างกลัวบ้างอะไรเงี้ยมันก็เกิดขึ้นกับผู้หญิงทุกๆคนนะว่าการเขาอยากมีปีนี้เขาอยากมีเดือนนี้เดือนหน้าอะไรของเขาอย่างเงี้ยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะเร็วๆนี้ก็ได้เนาะ
ก็อาจจะเป็นไปได้คือก็ตามธรรมชาติค่ะตอนนี้ก็ปล่อยธรรมชาติค่ะค่ะก็ก็ตอนนี้ก็อยู่ในความดูแลของคุณหมอค่ะแต่ว่าก็ในในลักษณะที่เป็นธรรมชาตินะคะยังไม่ได้ทำอะไรพิเศษ
อ่ะเดี๋ยวแอฟถามเรื่องเรื่องน้องมิ้นนิดนึงมันก่อนเห็นถ่ายรูปอินสตาแกรมกับภูผาแล้วโพสต์ไปว่าอยู่กับชายที่เหงาแล้วแท็กไปหาน้องมิ้นรู้สึกจะเชียร์น้องยังไงครับเนี่ย
เชียร์ไปว่าอะไรอ่ะ ก็ สำหรับแอฟก็ไม่ไม่ได้คิดในแง่ไหนเป็นพิเศษอะค่ะเพียงแต่ว่าก็ก็เราก็มีโอกาสเจอกันบ่อยแล้วน้องเขาก็น่ารักค่ะ
ได้พูด
ก็ค่ะ
ได้พูดคุยกับน้องบ่อยไหม
ก็บ่อยนะคะก็บ่อยค่ะ
คือเหมือนน้องก็จะคุยปากแข็งมากเลยเรื่องความรักอะฮะ
ก็ก็คงแบบขึ้นอยู่กับจังหวะเวลาแล้วก็วัยของเขามั้งคะแอฟว่าเรื่องพวกนี้ก็ก็แล้วแต่เขาตัดสินใจเองอะค่ะแต่ว่าคือตราบใดที่สองคนยังเป็นเพื่อนซึ่งดีต่อกันแล้วก็อยู่ในสายตาผู้ใหญ่แล้วทุกคนก็แบบก็รักทั้งคู่อะค่ะก็อยากให้เขามีความสุขทั้งคู่อะ
แต่เราก็ cheer up อยู่ไกลๆ
ค่ะ ไม่ไกลไม่ไกลแอบไปดูใกล้ๆแอบไปดูอยู่
cheer up อยู่ไกลๆไม่ไกลเออ
<laughs> ค่ะ
เฮ้ยพี่ถามว่าขี้เหงาใช่ไหมเมื่อกี้
ค่ะก็อย่างที่สาวแอฟเขาบอกว่าที่โพสต์ข้อความประชดหนุ่มสงกรานต์สงกรานต์เนี่ยว่าทำงานดึกๆดื่นๆเนี่ยนะคะก็แค่แบบขำๆแล้วก็ประชดเนี่ยปะปนกันมากกว่าค่ะแต่ว่าไม่ได้งอนหรือประชดอะไรมากนะค่ะส่วนเรื่องที่จะมีน้องเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังอยู่ในความดูแลของคุณหมอค่ะปล่อยไปตามธรรมชาติคือไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหนุ่มสงกรานต์เนี่ยก็พร้อมแล้วแต่ว่าสาวแอฟเนี่ยยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยต้องอุ้มท้องถึงเก้าเดือนเลยทีเดียวก็เลยเอ๊ยยังหวั่นๆเรื่องหุ่นแล้วก็ยังอยากทำงานอยู่ด้วยค่ะแล้วก็ส่วนรูปที่แท็กไปให้สาวมิ้นที่ถ่ายคู่กับหนุ่มภูผาและเขียนว่าอยู่กับหนุ่มขี้อ้อนเนี่ยเหมือนกับว่าแอบเชียร์ไปในๆอยู่หรือเปล่าสาวแอฟก็ตอบเลยนะคะว่าเชียร์แปลว่าอะไรอะคะเอ้ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม อือฮึ อายะ
เขาก็บอกว่าได้เจอน้องมิ้นเนี่ยบ่อยค่ะอีกอย่างเนี่ยความรักเนี่ยขึ้นอยู่กับเขาสองคนค่ะเขาจะตัดสินใจยังไงเนี่ยก็แล้วแต่เขาเลย
เออ อ่ะก็เรียกว่าเป็นพี่สะใภ้ที่น่ารักละกันนะคะ
ค่ะ
ก็ดูความห่วงใยไม่ได้แต่ดูสามีหรือดูคนในบ้านเท่านั้นนะคะก็ยังดูไปถึงน้องด้วยละกันเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะมาต่ออีกหนึ่งสาวดีกว่าค่ะสำหรับคุณนุ้ยสุจิราของเราค่ะ ก็มีโอกาสได้เจอตัวเธอในงานนี้เช่นเดียวกันค่ะ ก็เลยต้องถามถึงความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับข่าวข่าวเรื่องการแต่งงานหน่อยว่า ตอนนี้เนี่ยเตรียมงานแต่งเนี่ยไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะคะแล้วก็ธีมงานเนี่ยเป็นแบบไหนคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะชุดแต่งงานเนี่ยนะคะ ได้ไป fitting หรือยังลองหรือยังนะคะ แล้วก็นะคะแต่งงานปุ๊บเนี่ย plan ที่จะมีลูกเลยไหมสุดท้ายค่ะทราบเรื่องที่คุณเอสศศิการของเราเนี่ยแท้งลูกแล้วหรือยัง
ค่ะ
น่าเดี๋ยวเราไปฟังสาวนุ้ยเธอตอบค่ะ
ตัวว่า ต้องรีบแล้วล่ะเออ
เพราะมันใกล้เข้ามาแล้วเนาะ
ใกล้เข้ามาแล้วค่ะ เหลืออีกเดือนกว่าๆเองอะค่ะ ก็ตอนนี้ก็เร่งเรื่องเร่งเรื่องการ์ดอยู่ค่ะ เอ่อแล้วก็ list รายชื่อแขกก็ยัง list อยู่เรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่าก็พยายามจะนึกให้ครบอะค่ะ ว่ามีท่านใดบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม
เรื่อง ชุด
ชุดชุดค่ะชุดเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อน่าจะไปประมาณปลายปลายอาทิตย์นี้ค่ะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปไปดูอีกครั้งหนึ่งค่ะแต่ว่าก็ได้มีเริ่มคุยแล้วค่ะว่าว่าจะจะออกมาแนวไหนแล้วก็ให้ใครช่วยทำค่ะธีมของงานก็จะอยู่ในเอ่อยุคของเอ่อสมัย รัชกาลที่เจ็ดนะคะประมาณนั้นนะคะชุกยุคแบบประมาณหลังสงครามโลกครั้งที่สองค่ะเพราะว่าเป็นยุคที่มีการจัดการประกวด นางสาวไทยนะคะแล้วก็ใช่ค่ะแล้วก็เป็นยุคที่มีการรณรงค์ให้กินก๋วยเตี๋ยวด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นการลิงก์กัน
ไหมคะ
น้องฮะ
แต่งเสร็จมีน้องเลยไหมคะ
เพิ่งลดความอ้วนได้เองนะ <laughs> การลงมา สี่ห้า โลนี่มันเป็นเรื่องลำบากนะ เอาเป็นว่าให้ทุกอย่างเป็นธรรมชาติดีกว่าค่ะ นุ้ยก็ไม่อยากกะเกณฑ์ว่าไม่อยากที่จะเหมือนกับว่าเอออยากไม่อยากที่จะคุมไว้ก่อนหรือไม่อยากที่จะแบบ ปิดกั้นอะไรเขาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือว่า เอาเป็นว่าขอใช้ชีวิตเป็นแบบ คือเป็นคู่วัยรุ่นได้ไปเที่ยวที่ไหนด้วยกันก่อนอะไรเงี้ยค่ะ เพราะยังไม่เคยไปเที่ยวที่ไหนด้วยกันสองคนเลยอะไรเงี้ยนะคะ อืม ใช่ก็เนี่ยแหละค่ะ คือพี่เอ๊ะเนี่ยเราก็อยู่ด้วยกันนะเนาะเราก็เป็นกำลังใจให้กันค่ะ พี่เอ๊ะก็มาบอกอะไรเงี้ยเราก็แบบว่าเออเสียใจกับพี่เอ๊ะด้วยนะคะ แต่พี่เอ๊ะเป็นคนเข้มแข็งมากอะนะคะ แล้วก็พี่เอ๊ะก็เลยเตือนว่าเออนุ้ยยังไงเราถ้าเราจะแต่งงานเนี่ยเราก็ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆพี่เอ๊ะก็พร้อมมากพร้อมมากๆเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ ตอนนี้ก็พี่เอ๊ะก็ มีกำลังใจมากขึ้นแล้วนะคะ ทุกคนก็ให้กำลังใจนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็พี่เอก็มุ่งมั่น นะคะ ที่จะมีเออ นะ
ก็ตอบแบบตื่นเต้นตื่นเต้นนะนะบอกว่าอุ้ยจริงๆแล้วเนี่ยต้องรีบเตรียมแล้วนะเพราะว่าเหลือเวลาแค่เดือนกว่าเองนะคะก็จะถึงงานแต่งแล้วแล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลัง
ค่ะ อืม
list รายชื่อแขกอยู่เรื่อยๆค่ะส่วนเรื่องของชุดแต่งงานเขาบอกว่าปลายอาทิตย์นี้นะคะก็คือวันนี้นะเดี๋ยวจะไปลองชุดนั่นแหละนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ทีมงานเนี่ยอยากให้อยู่ในช่วงของยุคนารัชกาลที่เจ็ดนั่นเองค่ะแล้วก็เป็นยุคที่เกิดจากหลังสงครามโลกครั้งที่สองค่ะส่วนเรื่องว่าแต่งแล้วเนี่ย
ค่ะ
plan จะมีลูกเลยไหมนะคะสาวนุ้ยเธอบอกว่าก็ปล่อยให้เป็นตามไปไปตามธรรมชาติแล้วก็ยังอยากใช้ชีวิตคู่แบบวัยรุ่นก่อนนั่นเองค่ะส่วนเรื่องที่บอกว่าสาวเอ๊ะศศิกาเนี่ยแท้งลูกนะคะสาวนุ้ยก็บอกว่าอันนี้ก็ทราบเรื่องอยู่แล้วเพราะว่านะคะอยู่กับพี่เอ๊ะด้วยแล้วก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็นะคะรอลุ้นต่อไปว่าพี่เอ๊ะเนี่ยจะมีน้องคนต่อไปเมื่อไหร่นั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาติดปิดท้ายวันนี้ค่ะกับภาพบรรยากาศ
ค่ะ
เอฟสันประกาศผู้ชนะโครงการประกวดหนังสั้น เอฟสันท้าชนทุกแก๊งแท้งเถื่อนเพื่อรณรงค์เยาวชนเนี่ยค่ะให้เลิกใช้สินค้าเครื่องพิมพ์ติดแท้งเถื่อน และงานนี้ค่ะก็ยังได้สองผู้กำกับดังเนี่ยมานั่งแท่นเป็นกรรมการตัดสินคัดเลือกงานคุณภาพจากนักศึกษามหาวิทยาลัยทั่วประเทศค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณปรัชญาปิ่นแก้ว คุณบัณฑิตทองดีค่ะ
อืม
แล้วก็สำหรับผู้ที่ชนะการประกวดโครงการนี้นะคะ จะได้รับใบเกียรติคุณพร้อมเงินรางวัล หนึ่งแสน บาท แล้วก็รางวัลที่สองเนี่ยนะคะจะได้รับ
อืม ค่ะ
เงินรางวัลเป็นจำนวน ห้าหมื่น บาท แล้วก็รางวัลที่สามจะได้รับเงินรางวัล สามหมื่น บาทค่ะ นอกจากนี้ยังมีรางวัล Popular Vote ที่ตัดสินจากจำนวนไลค์ของผู้ชมคลิปทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอฟสันไทยแลนด์ ก็จะได้เงินรางวัลเช่นเดียวกันค่ะ เป็นจำนวนสองหมื่น
ค่ะ
บาทนั่นเองค่ะ และแน่นอนค่ะ
อืม
เจอตัวผู้กำกับชื่อดังอย่างปรัชญาปิ่นแก้ว ก็เลยต้องขอถามถึงความคืบหน้าเรื่องจาพนมยีรำที่กำลังเป็นประเด็นตอนนี้อยู่เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
แล้วก็แบบนี้เนี่ยจะมีการต่อสัญญากับทางจาพนมยีรำไหม แล้วก็เห็นว่ามีแนวโน้มที่จะถึงขั้นฟ้องร้องกันเลยเนี่ย
อืม
อันนี้เนี่ยจริงๆไหมคะ แล้วก็แบบนี้เนี่ยจะมีการกีดกันของจาพนมยีรำไหม รวมไปถึงเงินค่าตัวนี้มีการตกลงกันไว้ยังไงบ้าง
อืม
เราไปฟังกันค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเรื่องของทนายครับ
ครับ
ก็จริงๆแล้วอยากย้ำอีกทีหนึ่งว่า ตอนนี้มันมีอยู่สองประเด็นประเด็นหนึ่งคือเรื่องของสัญญากับประเด็นหนึ่งคือเรื่องของโอกาสที่เขาได้เล่นหนังต่างประเทศครับ
ครับ
ซึ่งโอกาสได้เล่นหนังต่างประเทศอ่ะเราทุกคนยินดีครับไม่ว่าจะเป็นเสี่ยเจียง คุณพันนาแล้วผมเองเรายินดีครับให้เขาไปเล่นโดยที่เขาไม่ต้องมามามีเรื่องผลประโยชน์ไม่ต้องคุยกันเลยคือเอาไปเลยแล้วก็ยินดีด้วย
ครับ
เพียงแต่ว่ามันภายใต้สัญญาคุยกันแต่ประเด็นที่สองคือเรื่องของสัญญาเนี่ยมันมีเรื่องของการ
ครับ
ละเมิดสัญญากันนะไม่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 ปฏิบัติตามสัญญาซึ่งก็เป็นเรื่องของทนายของทั้งสองฝั่งที่ต้องคุยกันเองครับ
อย่างในมุมมองพี่ปัดเราอยากให้เรื่องนี้มันจบยังไงอะครับพี่ปัดครับ
ก็ผมว่า ตอนตอนที่ทำงานด้วยกันเนี่ย คือจาเขาพูดเสมอว่าเขา เขาก็ยินดีที่ทำงานร่วมร่วมต่อคือมีการพูดจามีการพูดคุยกับเสี่ยเจียงมานานแล้วว่าจะต่อสัญญากันครับ
ครับ
จาบอกยินดีเขาไม่ไปไหนหรอกเพราะว่าเริ่มที่นี่ทำที่นี่กันแล้วก็ไปด้วยกัน แต่ถึงเวลาจริงๆเขากลับปฏิบัติไปอีกแบบหนึ่งผมเลยคิดว่า จริงๆแล้วมีอะไรคุยกันได้ครับ
ค่าตอบแทนครับ
อะไรฮะ
ไม่ ไม่
อันนี้
ตัวเงิน
อันนี้ต้องไปคุยตัวเลขกันครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมว่าไม่น้อยครับ
ครับ
ในที่อยู่กันนะไม่น้อยเลยครับยืนยืนยันครับ
อ๋อ
ค่ะในกรณีที่เป็นประเด็นอยู่สำหรับทางคุณปรัชญาปิ่นแก้วแล้วก็จาพนมยีรัมย์ตอนนี้เนี่ยก็มีอยู่สองประเด็นค่ะก็คือเรื่องสัญญาแล้วก็อีกเรื่องคือเรื่องที่จาพนมเนี่ยจะไปร่วมงานกับต่างประเทศต่างประเทศค่ะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการไปทำงานต่างประเทศเนี่ยก็ยินดีด้วยแต่ว่ามันอยู่ภายใต้สัญญาเพียงแต่ประเด็นเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นการไปละเมิดสิทธิทางทางสัญญานั่นเองค่ะไม่ปฏิบัติตามสัญญาเป็นเรื่องที่ทนายทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องคุยกันใช่แล้วค่ะส่วนเรื่องการต่อสัญญาของจาพนมนั้นเขาบอกว่าก็มีการต่อสัญญาตามข้อตกลงค่ะแต่ว่าขั้นฟ้องร้องเนี่ยอันนี้ไม่ทราบจริงๆว่าจะมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นไหมแบบนี้เนี่ยทาง
ค่ะ อืม อือฮึ อืม ค่ะ ต้องมานั่งคุยกันอือฮึ อือฮึ
ต้นสังกัดเนี่ยจะมีการกีดกันการทำงานของจาพนมไหมเขาก็บอกไม่เลยค่ะยืนยันเลยว่าไม่มีการกีดกันคือให้ทำงานเต็มที่ไปเลยแล้วก็ผลประโยชน์เนี่ยก็ให้เขาไปเต็มๆเลยค่ะส่วนส่วนเรื่องค่าตัวระหว่างจาพนมกับทางค่ายเขาบอกว่าจริงๆค่าตัวของจาเนี่ยที่อยู่กับทางค่ายเนี้ยคือมันก็มากพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ
อือฮึ ค่ะ อืม อืม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่หลายคนกำลังตามติดอยู่นะคะ ก็ต้องรอดูต่อไปนะคะว่าทนายสองฝ่ายเนี่ยคะจะกลับมาคุยกันบ้างอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่ค่ะ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ซินวี่สิคะแค่วันละสองแคปซูลก่อนนอนอาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้วสนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
มาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่สองค่ะกับรายการคุยข่าวบันเทิงค่ะในเบรกนี้นะคะจะพาไปชมภาพบรรยากาศงานแถลงข่าวค่ะโอลิมปัสค่ะกล้องถ่ายรูปชื่อดังนะคะเขาขอเปิดตัวค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดของโอลิมปัสที่ใช้ชื่อว่า
คุยข่าวบันเทิงค่ะ